I'd love to change the world. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Eve My Tube นะ วันนี้พี่อีฟจะชวนน้องๆนะคะ มาทำสไลม์รวมมิตร หรือจะเรียกว่ายำสไลม์หรือสไลม์รีไซเคิลก็ได้ เป็นสไลม์ที่น้องๆหลายคนนะคะ request กันมามากๆเลยอยากให้พี่อีฟทำสไลม์โดยเอาสไลม์ต่างๆของพี่ที่เคยมีอยู่เนี่ยมารวมกันแล้วก็เป็นสไลม์อันใหม่ พี่อีฟจะขอเรียกมันว่าสไลม์รีไซเคิลละกัน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเราเลยดีกว่านะคะและนี่นะคะก็คือเจ้าสไลม์ทั้งหมดที่มีมันมีเท่านี้ค่ะ
Okay.
เพราะว่าสไลม์ต่างๆของพี่อีฟเนี่ยมันถูกเอาไปทำเป็นโต๊ะสไลม์หมดแล้วเหลือเท่านี้เองนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าสไลม์ทั้งหมดเนี่ยถ้ารวมกันมาแล้วจะได้เป็นสียังไง จะสวยหรือเปล่า และจะยืดได้ดีหรือเปล่า เรามาทำสไลม์รีไซเคิลพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีชามนะคะ ชามผสมแล้วก็เจ้าสไลม์นี่นะ เดี๋ยวเรามารวมพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวพี่อีฟจะใส่เป็นสี พี่จะใช้มือเลยนะ โอ้ยอันนี้สีแบบน่ากลัวสีแดง เฮ้ย ขนลุก เราใส่สไลม์สีแดงไปแล้วนะ พี่จะใส่เป็นสีเขียวลงไปนี่ แล้วก็จะใส่สีแดงลงไปอีกนะคะ ไปตรงนี้แล้วกัน เยอะมากเลยค่ะ เนื้อก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใส่สีส้มลงไปนะ ใส่เป็นสีเหมือนจะเป็นสีดำๆเลยอะน่ากลัวอันเนี้ย ค่อยๆบีบลงไปนะ ติดมือด้วยอันนี้ หมดนี่ก็หลายบาทอยู่นะเนี่ย แล้วก็จะใส่เป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองทองของเราลงไปตรงนี้เนาะ สีนี้น่าเกลียดมากเลย เหมือนเอื้อ <laughs> ใส่สีเขียวลงไปอีกนะ เขียวดำๆนิดนึงนะ แล้วก็ใส่สีฟ้าลงไป อันนี้เป็นสไลม์เหมือนกับสไลม์กระดาษทิชชู่ค่ะ จำได้อยู่ แล้วสุดท้ายนะก็จะใส่เป็นสีเหลืองแข็งนิดนึง เดี๋ยวจะแหวกแหวก โอ้ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาผสมสไลม์พร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้น่าเกลียดมาสีน่ากลัว นี่จะเป็นสไลม์สีอะไรนะ สไลม์ของเรา เหมือนถ้วยผสมมันจะเล็กไปเลยค่ะน้องๆ โอ้ย เฮ้ยดูสีสิ เดี๋ยวพี่จะเอาออกมาเลยนะ นี่ อันนี้คือสไลม์ของเรานะคะ เฮ้ย ดูสี ดูสี นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ สีน่ากลัว ผสมต่อไปนะ โอ้ยมันเป็นสีดำแล้วอะตอนเนี้ย นี่นะคะ สีแบบ เหมือนยังไงบอกไม่ถูกอะเหมือนขี้ตะไคร่ไหม คล้ายๆเนาะ เนื้อแน่นมากเลยอะตอนแรกนึกว่าจะเละนะคะน้องๆ ตอนนี้เนื้อแน่นมาก เหมือนสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่าง ดูดิ เหมือนสโลนะคะ เห็นปะ หดเข้าไป เห็นไหม
Wow!
เดี๋ยวเอาใหม่นะ เดี๋ยวพี่จะดึงใหม่นะ ดูความสโลของเจ้าสลามอันนี้นะ นี่มันหดเข้าไปด้วย
Wow!
เดี๋ยวดึงใหม่อีกรอบนึงนะ Amazing กับตรงนี้ซะละตอนนี้ <laughs> มันหดเข้าไปได้ค่ะน้องๆ นี่เป็นไงล่ะ หดเข้าไปได้ค่ะ มีความสโลว์อยู่ในเนื้อสลาม เฮ้ย มันเหมือนสกุชชี่เลยอ่ะ ดูดิ มันเด้งขึ้นมา น้องๆดูนะ นี่เห็นไหมคะ มันก็บึ๊บขึ้นมาได้นะ เอาใหม่ลองดึงใหม่ ตอนนี้คือเรา Amazing กับการหดตัว แล้วการสโลว์ของสลามมาก นี่ มันสโลว์มากๆเลยค่ะน้องๆ โหพี่อะตั้งว่าสกุชชี่สลามดีกว่าอันนี้ เพราะว่ามันมีการหดตัวเหมือนขนมปังไหม เฮ้ย เหมือนขนมปังอยู่นะ ดูสิ มันเหมือนขนมปังอยู่นะ เหมือนปะ เหมือนขนมปังนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองดึงเจ้าขนมปังสลามเนี่ย อยากรู้ว่ามันจะสโลว์ไหม สโลว์อย่างเงี้ย <laughs> มันยังไม่ค่อยสโลว์แล้วมันเริ่มจะเข้าที่ละ นี่ อุ้ยพี่ Amazing ค่ะน้องๆ ชอบอะ สีดำมาก โอ้โห มีความสโลว์ เห็นไหมคะ มันจะหดเข้าไป เรามายืดกันเลยนะ มันไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะ เนื้อมันจะแบบแข็งๆ สโลว์สโลว์อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม คือเนื้อมันแปลกดีอะพี่ว่านะ พี่จะแบบ ตอนนี้พี่คิดว่ามันเหมือนสกุชชี่สลามแล้วนะ เขาจะไม่ค่อยยืดนะคะ แต่เนื้อเขาจะแข็งๆมาก แล้วก็นี่เห็นไหมคะ จะมีความยืดหยุ่นอย่างนี้นะคะ นี่ <laughs> ยืดได้ประมาณนี้นะ เรามาฟังเสียงจิ้มกันเลยดีกว่า จิ้มเลยนะ โอ้โห เสียงจิ้ม เสียงจิ้มถือว่าดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อีฟจะทำให้มันสโลว์ พี่ว่ามันเหมือนขนมปังค่ะน้องๆตอนนี้ ขนมปังแบบสกุชชี่อ่ะ ดูสิ <laughs> เป็นสลามที่เหมือนสกุชชี่ไปแล้วตอนนี้ เราจะมายืดกันอีกนะ เนี่ยมันมีความสโลว์มากๆเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการรวมสลามหลายๆอันรวมกันมั้ง มันก็เลยมีความสโลว์นะ เนี่ยมันจะขดเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะน้องๆ โอ้ยพี่ Amazing มากเลย สำหรับก้อนนี้นะคะ สลามก้อนนี้เป็นสลามรีไซเคิล ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถแผ่ได้บางแล้วก็ดีเท่าที่ควรนะ แต่ว่ามันมีความสโลว์ซึ่งเพิ่งค้นพบได้เมื่อกี้นี่เอง นี่ ถ้าดูใกล้ๆก็สวยเหมือนกันนะน้องๆ เห็นปะ มันจะเป็นสีน้ำตาลออกดำๆนิดนึงนะคะ สำหรับสลามก้อนนี้นะ พี่อีจะตั้งชื่อมันใหม่ว่าสลามสกุชชี่ค่ะ เพราะว่าถึงแม้มันจะแผ่ได้ไม่ดีนะ แต่ว่ามันมีความสโลว์มากๆที่ไม่ค่อยจะได้พบเจอในสลามก้อนอื่นๆ หรือน้องๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่สำหรับพี่ พี่เจอก้อนนี้เป็นก้อนแรก พี่รู้สึกแปลกแล้วก็ Amazing ดี สำหรับวันนี้นะคะ พี่อีฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะ น้องๆช่วยกันกดติดตามได้ตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพี่อีฟก่อนใคร วันนี้พี่อีฟขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
I'd love to.